เราได้ของแล้วครับ เราได้ของครบแล้ว เราจะนอนแล้วก็รอแข่งเลยไม่ได้ เราต้องซ้อมถูกไหม
ซ้อมครับ
นี่เราอยู่กับเจแล้วก็อีฟนะครับ ที่คุ้นเคยกับสนาม ที เอ็น เอฟ ร้อย สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบแปด มกราคมใครสมัครแล้วเตรียมตัวให้พร้อม มาฟังเจกับอีฟว่าเตรียมตัวยังไง เอาซ้อม part ซ้อมก่อน อ่ะ
โอเคสำหรับหนึ่งร้อยโลเนาะปีหน้าเจอผม
อ๋อ เจไปด้วย
เจอครับเจอผมแน่นอน
โอ้ยแล้วใครจะชนะเนี่ยใครจะไป
ไม่ผมมาผมผมมาถ่ายรูปเฉยๆ
ออกมาถ่ายรูป <laughs> โอเค
แล้วกลับคือสนาม North Face อะมันเป็นสนามที่วิ่งได้วิ่งได้แทบจะห้าสิบโลในลูปน่ะ
มันยังรู้เดิมไหม
คือวิ่งได้เขาเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะเปลี่ยนเปลี่ยนจุดสตาร์ทครับ
นิดหน่อย โอเค
เปลี่ยนประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกปีที่จะมา North Face อะการซ้อมก็จะต่างจากสนามอื่นเพราะว่าหนึ่งก็คือเกณฑ์ไม่เยอะ
อืม อืม
สองก็คือ
ความร้อน
ต้องซ้อมเรื่องอ่าอากาศเพราะว่า
อากาศ
North Face ไม่มีร่มให้เลย
เออ
ครับผมนอกจากหมวก
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวไปซื้อหมวกแล้วกันเออซื้อแล้วซื้อแล้วโอเคโอเคต่อ
<laughs> รอเล่น โอเค ครับผม ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือใครที่อยากจะทำ speed อยากจะทำแต้ม ultra อะไรเพิ่มนะคือสนามเนี่ยเหมาะสม
อ๋อ ก็ให้มาสนามนี้
เพราะใช่คือสนามเนี้ยคือถ้าจบเกินสิบห้าชั่วโมงอ่ะก็แสดงว่าก็ยังดีกว่าหลายๆสนามที่
อ๋อ
ที่ระยะเดียวกันและคุณทำสิบห้าชั่วโมงไม่ได้แน่นอนแต่เขามีเวลาให้สิบแปดชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่าทุกๆปีน่ะ
อืม
winner จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบสอง สิบสามไม่ไม่เกินสิบสามชั่วโมงสิบสองชั่วโมง
อืมอืม
ผมเคยวิ่งเก้าชั่วโมงกว่าแล้วมีคนวิ่งแปดชั่วโมงกว่าก็มี
ก็มี
เหรออ๋อ
ครับ ซึ่งเร็วกว่าผมแต่สนามเนี่ยก็คือความร้อนจะเป็น challenge ที่ที่สุดของงาน
ก็คือใครอยากได้ พี บี มาสนามนี้
ใช่
อ่า เทรลร้อยแรกก็แนะนำมาสนามนี้
สนามนี้ครับผมเพราะว่ามันวิ่งได้ตลอดถ้าวิ่งไม่ได้ก็เดินเดินสลับวิ่งยังไงก็จบถ้าเดินแล้วสลับวิ่ง
ทีนี้การซ้อมที่บอกว่าไม่ต้องมีเกณฑ์เนี่ยมันต้องซ้อมเกณฑ์ไหมสุดท้ายแล้วอะ
อ่าเกณฑ์ทั้งหมดประมาณ สองพัน กว่าครับ
ห้าสิบโลพันนิด
ห้าสิบโลพันนิดๆก็ถือว่าไม่ชัน
ห้าสิบโล
ๆไม่ชันเลย
ไม่ชันครับวิ่งได้
แล้วต้องซ้อมเกณฑ์ไหมต้องซ้อม
ซ้อมเกณฑ์ผมว่าซ้อมเป็นเนินจะดีกว่า
โอเค
คือไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องซ้อมแบบสนามในเชียงใหม่หมายถึงขึ้นตรงแล้วดิ่งลงมา
ไม่ ไม่ใช่ไปขึ้นดอยปุยเนี่ยไม่ใช่ละถูกไหม
ครับ ใช่ซ้อมแบบ rolling อะไรแบบเนี้ยจะดีกว่ากล้ามเนื้อมันจะมันจะชินกับตัวนี้มากกว่าเพราะว่ามันเป็นสนามที่วิ่งตลอดและอย่างคือซ้อมยังไงอาจจะซ้อมสายกว่าวันอื่นๆก็ได้หมายถึงว่าครั้งอื่นๆก็ได้
อืม อืม
ซ้อมที่ตอนมีแดดเพราะว่าจะได้รู้ด้วยว่า
ไม่ต้องตื่นเช้ามาซ้อม
เพราะมันมันมัน
อ๋อ
อะไรเงี้ย
เราจะเหมือนว่าเราจะเหนื่อยเพราะแดดเราจะเพลียเพราะแดดครับเวลาเราซ้อมแบบเนี้ย
ตอนแข่งเราเจอแดดเราก็ต้องซ้อมแดดถูกไหม
ใช่ถูก
แล้วเราต้องซ้อมแดดแบบทุก session ทุกมื้อป่ะหรือว่าเลือก
ไม่ไม่ไม่จำเป็นผมเลือกเอา อาทิตย์ไหนสักครั้งสองครั้งก็ได้แล้วครับ หรือว่าถ้าจะออกยาวๆก็ครั้งหนึ่งอาทิตย์ละครั้งก็ได้
คำว่าแดดนี่แดดกี่โมง
แดดกี่โมง North Face สตาร์ทกี่โมง ต้องถามว่าตีห้าสำหรับหนึ่งร้อย เอาเก้าโมงในแดดแดดแรงละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เริ่มตั้งแต่เก้าโมง ผมว่านี่คือ คือเวลาที่เราวิ่งจริงๆกลางแดด อ่าไม่จำเป็นต้องซ้อมสิบชั่วโมง
อืม
หรือว่า
แดดอย่างเดียวไม่ต้อง
หกเจ็ดชั่วโมงก็ได้
อืม
อาจจะสามชั่วโมงก่อนก็ได้ สามชั่วโมง
อืม
ห้าชั่วโมงอย่างเก่ง
โอเค
ประมาณเนี้ย
อ่าขอไปที่สาย
สายช้าๆ
เอ่อ สายชิลนะสายชิล
<laughs> สายชิล
ที่แบบว่าที่แบบว่าจบสบายสบาย
อืม
อิฟซ้อมยังไงอ่ะหมายถึงว่า
เกริ่น
ระยะเดือนหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งกี่โลกี่โล
เกริ่นก่อนเนาะพี่พี่หนุ่มเกริ่นก่อนว่าร้อยโลแรกของอีฟอะก็คือ North Face สิบปีที่แล้ว
อืม สิบปีที่แล้ว
ใช่
<laughs> เอาย้อนเรารับความหลังหน่อย
มันเป็นแบบมันเป็นร้อยแรกที่อีฟอะอยากเอาชนะมันที่สุดเลยเพราะอีฟเคยไม่จบ
อ่า อ่า
และอีฟก็ฝังใจตลอดหนึ่งปีเต็มว่าอีฟจะต้องกลับมาเอาคืนให้ได้การที่ไปครั้งแรกไม่จบเนี่ยมันทำให้เรารู้แล้วว่าสนามมีอะไรที่เราจะต้องไปสู้
อ่า อ่า
ซึ่งเหมือนที่เจบอกมันไม่ใช่เขาที่ขึ้นชันและลงดิ่ง
อ่า
มันคือการ rolling ไปเรื่อยๆกับเอ่อข้อจำกัดของมันคือหนึ่งความร้อนอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
สองก็คือเวลาที่ให้จำกัดมาก
อืม
ให้มาแค่สิบแปดชั่วโมงครึ่ง
อืมสำหรับร้อยโล
ซึ่ง ให้เอ่อเดินอย่างเดียวไม่จบเดินอย่างเดียวไม่จบแล้วก็เอ่อยังไงอะเราต้องมีเทคนิคในการหลอกล่อตัวเองอย่างอีฟอะไม่ใช่คนเร็วจะไปให้สิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอะเป็นไปไม่ได้
อืม
อีฟต้องมาบริหารว่าหนึ่งร้อยกิโลนั้นน่ะลอง pace เฉลี่ยทั้งหมดสมมุติอีฟก็เอาแบบ
อืมอืมอืม
safe safe เนาะแบบไม่เอาสิบแปดชั่วโมงครึ่งที่เขาให้หมดนะเราติดไว้ safe safe สักสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งที่เหลือเราเอาไว้เป็นแบบเผื่อเราอ่าเผื่อเรา
buffer เจ็บ
เจ็บหรืออะไรเราก็ทิ้งไว้สักชั่วโมงนึงแล้วเราก็สิบเจ็ดชั่วโมงนั้นน่ะสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งนั้นน่ะมาลองเฉลี่ยดูว่าร้อยกิโลเนี่ยมันต้อง
งอแง
pace เฉลี่ยเท่าไหร่
อืม
จากนั้นเวลาเราวิ่งอ่ะเราก็มอง pace เฉลี่ยในนาฬิกาของเราไปเรื่อยๆสมมุติว่าอีฟก็จำไม่ได้เนาะว่ามันจะได้
อ๋อ
pace ประมาณเท่าไหร่สมมุติว่ามันต้องไม่เกิน pace สิบสมมุตินะ
อืมอืม
เวลาเราวิ่งถ้าเราวิ่งเรายังวิ่งอยู่ใน pace แปดอ่ะนั่นหมายความว่าเฮ้ยฉันยังอยู่ใน
อืม
gap อีอี pace สิบเนี้ยแสดงว่าถ้าถ้า
อ่าฮะ
pace เฉลี่ยของเรายังไม่เกินอีตัวเนี้ย
ครับ
ยังไงเราก็จบ
ก็คือเราต้องเราต้องดูเพจเฉลี่ย real time
ของเราไว้อ่าไว้ตลอดว่า
แบบเฉลี่ยนะทุกคนไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นถูกไหม
ใช่ ใช่เฉลี่ยค่ะเพื่อ
อืม
เพราะว่าช่วงขึ้นเนินเราอาจจะช้ากว่าไอตัวเฉลี่ยไปแต่เราต้องมาเก็บไอตรงทางเรียบเพื่อให้มันมาเฉลี่ยพอดีกัน
อืม จ้ะ อ่าฮะ
ดังนั้นน่ะไอสายที่หมิ่นเหม่หมิ่นเหม่ว่าจะจบหรือไม่จบอันนี้คือเทคนิคหนึ่ง
อืม
พยายามอย่าให้เกิน pace ที่มันจะเป็น cut off
อ่านี่คืออ่าตั้งไว้แล้วว่าสมมุติว่าร้อยโลเนี่ยสิบเจ็ดชั่วโมง
สิบเจ็ดชั่วโมงครึ่ง
สิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งอ่ะสิบเจ็ด
อ่ามันจะเป็น pace เท่าไหร่
สิบเจ็ดชั่วโมงครึ่ง แต่อย่าลืมนะทุกคนว่ามันคือ trail นะ
ค่ะใช่
ประมาณ pace สิบจุดสิบสามศูนย์
อ่านั่นแหละ
โอ้
สมมุติว่าตอนขึ้นเขาเราล่อไป
อืม
pace สิบห้า
อืม
เราต้องบอกตัวเองว่าตอนลงเขาอะเราต้องเก็บเก็บให้มันคืนมา
อืม
pace เฉลี่ยมันมันตกเข้ามาให้อยู่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงครึ่งให้ได้
อืม
แต่ต้อง ต้องไม่ลืมเข้าซี
เวลาพักด้วยนะ
พีนะครับ พัก ซี พี
อ๋อต้องบวก ซี พี
ใช่
แต่ว่าเราต้องไม่ตั้งนาฬิกาว่าให้มันหยุดตอนเราพักอะเราต้องให้นาฬิกา
ด้วย อ้าวไม่งั้นซวยเลยนะ
ใช่เราต้องให้นาฬิกามันมันหยุดไปกับเรามันไปกับเราแม้แม้ว่าเราจะหยุด
ใช่
เอ่อแต่ว่ามันมีครึ่งแรกต้องมี cut off ไหมห้าสิบโลแรกมีไหม
ห้าสิบโล
มีเท่าไหร่
มีครับผมสำหรับ ร้อย โล
มี
แล้วเราแล้วเราควรจะเก็บ
ครับ
margin สำหรับสำหรับครึ่งแรกไหม
ที่ ที่จริงผมว่าครึ่งแรกน่ะ คือเราต้องมีเวลาเผื่อไว้แล้วแหละ
สำรองไว้อะ
สำรองไว้ครับผมเพราะว่า
เราไม่มีทางวิ่งครึ่งแรกกับครึ่งหลังเท่ากันอยู่แล้ว
อย่างผมวิ่ง ผมเคยวิ่งน่ะ ครึ่ง ครึ่งหลังน่ะผมจะวิ่งช้ากว่าครึ่งแรกเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึงชั่วโมงครึ่ง
อื
ที่เคยวิ่ง หนึ่งร้อยโลนะ
มอืม
มันจะประมาณนั้น เพราะว่าด้วยอากาศมันร้อนเนาะ
มันควรมี
speed เราจะเริ่มตก แล้วหลังจาก ห้าสิบ กิโลเนี่ย speed เรามันจะตกไปกว่านั้น เราจะดันอย่างเดียวไม่ได้
เอา
เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก
ถ้าสมมุติเราจบสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งแรกเนี่ยเจ็ดชั่วโมงหรือเจ็ดชั่วโมงครึ่ง
อืม
ครึ่งหลังอีกเก้าชั่วโมงครึ่งเงี้ยได้ไหม
อ้อมีสิทธิ์มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ ถ้า ถ้า เจ็ด ชั่วโมงครึ่ง ครึ่งแรกเนี่ยคือไอ้ที่เหลือไว้ประมาณ
อืม
เหลืออีกเป็น สิบ กว่าชั่วโมงเนี่ย ยังไงก็มีเวลาเหลือไปแล้ว
บัฟเฟอร์
ไอสนามนี้มันมี cut off ถี่ไหมหรือว่ามีแค่จุดเดียว
มีแค่จุดเดียวครับ
ตรง
เดียว
มีแค่จุดเดียว
ห้าสิบ
มีแค่จุดเดียวกับอีกอย่างหนึ่งคือไม่จบเป็น Survivor แต่ว่าไม่ ไม่เป็น Finisher
ที่เมื่อกี้เจพูดว่าซ้อมแดด
อ่า
อีฟจะบอกว่าเราอย่าไปกลัวแดดขนาดนั้นที่ว่าที่ว่าแบบฉันจะต้องตื่นมาซ้อมวิ่งตอนเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ย
อืมอืม
การวิ่งตั้งแต่ตีห้าเพราะเราสตาร์ทตีห้านึกออกไหมคะ
อืมอืม
เราอยู่กับอากาศมาตั้งแต่ตีห้าซึ่งมันก็จะเย็นๆหน่อย
อ่า
และและพระอาทิตย์มันจะเริ่มเริ่มมันจะเริ่มขึ้น
อืม
แล้วเราก็จะร้อนไปตามพระอาทิตย์อะค่ะ
อืม
เราจะไม่ได้เหมือนกับการที่เรานั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วเราก็พุ่งออกไปวิ่งตอนแดดบ่ายโมงเลยตอนนั้นน่ะเราจะเหนื่อยแบบนั้นน่ะมันจะเหนื่อยมากแต่การที่เราวิ่งจากสตาร์ทจากเอ่อพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
อืม อืม
ร่างกายมันจะปรับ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 ไปเรื่อยๆจนมันแบบจนถึงร้อนที่สุด
อืม อืม
มันก็จะไม่น่ากลัวเท่ากับตอนที่เราอยู่ในห้องแอร์แล้วก็กระโดดไปไปวิ่งตอนร้อนเลย
อืม อืม
มาคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าอย่างอย่างตอนที่อีฟวิ่งเสร็จอะอีกวันอะอีฟขับรถกลับอีฟหันไปมองนอกกระจกเมื่อวานวิ่งไปได้ไงวะร้อนขนาดนี้แต่แต่ตอนที่เราวิ่งอะเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเป็นเพราะว่าเราถูกปรับตัวมาตั้งแต่เราเริ่มสตาร์ทแล้ว
อืม ร้อน โอเค อ่า อ่า
เราปรับร่างกายเราปรับอุณหภูมิมาเรื่อยๆตาม ตามระยะเวลาแล้วจนมันถึงแดดร้อนจัดๆอีฟว่าแค่เรามีหมวก
อืม
แค่เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกในการบังแดดของเราอ่ะอีกอย่างหนึ่งอะค่ะแว่นตากันแดด
อืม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 
ก็ควรจะมี แว่นตากันแดดเนี่ยหนึ่งคือไม่ทำให้เราเพลียแดดและอย่าหยิบมาใส่ตอนที่แดดมันมันแรงสุดๆแล้วอะ
อืม อืม
คืออย่างบางคนคิดว่าเดี๋ยวเอาใส่ไว้ที่
อืม
backdrop ก่อน
อืม
ห้าสิบโลค่อยหยิบเอามาใส่บางทีมันไม่ทันเพราะเราล้าไปแล้วแว่นตากันแดดให้เริ่มใส่ตั้งแต่มันเริ่มแดดมันเริ่มมาเลย
ไม่ทัน
อ่อน
อืม
เพราะพี่หนุ่มเคยเป็นไหมแบบเราใส่แว่นตากันแดดอยู่แล้วอยู่เราเอาออกอ่ะมันแสบจนมันจี๊ดเข้าไปเลยดังนั้นน่ะให้มันคาอยู่ที่ตานั่นน่ะตั้งแต่แดดเริ่มมา
มันจ้า อืม อืม
มันจะหลอกสมองเราว่าอากาศไม่ร้อนด้วย
อืมโอเคก็น่าเป็นเทคนิคที่น่าสนใจแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ก็คือการกินอ่า
ใช่
ครับ
อ่าอย่างเจกินกินอะไรยังไง
คือ North Face เนี่ย มันร้อนใช่ไหมครับ
อ่า
ทุก ซี พี เรื่องน้ำเนี่ยผมจะไม่ใส่น้ำเย็น เวลาเติมน้ำผมใส่น้ำแข็งแทน
เอาให้ละลายไปเลย
ให้มันละลายครับ เราวิ่งได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มันยัง มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ มันยังเย็นอยู่
อ๋อ
แล้ว เวลาอากาศร้อนแล้วดื่มน้ำเย็นเนี่ย มัน มันให้ มันเข้าร่างกายเราดีกว่า
มันดูดดีกว่ามันดูดซึมดีกว่า
มันดูดดีกว่า คือบางทีเรา เรา มันร้อนอยู่แล้ว เราไปกินน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นเงี้ย
อืม
เพราะว่าเรา เราเติมน้ำเย็นปุ๊บ เราวิ่งได้สัก ห้า นาทีเนี่ยมันจะอุ่นแล้ว เรากินน้ำอุ่นน่ะ
อืม
มันรู้สึกอิ่ม แต่มันไม่รู้สึกว่ามันทำให้
อืม
ไม่สดชื่น
หายกระหาย อา
น้ำแข็งนี่คือแบบ
เป็นก้อน
น้ำแข็งเป็น
น้ำ
เลย
ก้อนเลยครับ
แข็งแบบล้วนๆเลยเหรอแล้วให้มันละลายระหว่าง
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
ทางแล้วก็อ๋อเหรอ
ก็
ใช่
โอเค
ก็คืออีเปิดกระเป๋าเจปุ๊บใส่น้ำแข็งไปเต็มเลยค่ะแต่แค่ใส่น้ำให้มันเป็นเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันเป็น
นิดหนึ่ง
มันละลาย
ตัวช่วยให้น้ำแข็งมันละลายถึงเจจะวิ่งไปอีกสิบสิบห้านาทีน้ำแข็งมันเริ่มละลายเจหยิบมาดูด
ครับ มันมีน้ำเย็นครับ
เจจะกลายเป็นน้ำเย็น
ไม่แต่เขามีน้ำแข็งถูกไหม
มีครับ
มีค่ะ
ใน
อ๋อเขาให้
ทุก
สตาฟทุก
น้ำแข็ง
ซีพีเลยค่ะ
ซีพีมี
อ๋อเหรอดีแล้วที่แต่ละทีพีเรากินกินอะไรอ่ะในทีพีอ่ะ
ครับ ใน ซี พี ส่วนมากผมกินแค่ผลไม้ กินเสร็จก็เติมน้ำแล้วก็ไปเลย ของผมนะ
วิ่งเร็วไง
ก็ ทำทำเวลาหน่อยหนึ่ง
ไม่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 กินพวกไอ้เออผงอะไรเงี้ยมีไหม
กินเจล
อืม ไม่ค่อยมีครับเจลคือเจลล่าสุดวิ่ง
กินแต่เจล
ร้อย โลไม่ถึง
ให้ทายว่า North Face ร้อยเจกินเจลกี่ซอง
ไม่
น้ำเฟรร้อยที่ไหน
ไม่ถึง สองซอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะที่ North Face เนี่ย
ห้าซองสิบซอง
ไม่ถึง สองซอง
ไม่ถึงสอง
ไม่ถึงสองซอง
ใช่ ผม
วิ่งโซนอะไรเนี่ยโซนสองเหรอโซนหนึ่ง
น่า สองสาม แหละ แต่
สอง
วิ่งเลี้ยงร่างกายไปเรื่อย ๆ ครับ
แล้วมันแล้วมันเอาพลังงานจากไหนอะ
เพราะว่า พลังงานจากไหน พลังงานจากบาร์บ้าง แล้วก็ของกินที่เรา เรามันเป็นอาหาร
อ๋อ
<tsk> อย่างเป็นข้าวต้มมัด อะไรพวกเนี้ย มัน ซึ่งมันเป็นอาหารที่เรากินหลัง
อ๋อ
เพราะว่าหลังจาก ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงเนี่ย ผมจะกินพวกนี้แล้ว เพราะว่าถ้ากินเจลกินอะไรเนี่ย มันเป็นของ มัน มันหวาน มันให้พลังงานได้ปื๊ดเดียว แล้วมัน มันก็ไม่ค่อยดี
มันชูด
ใช่
อ่ะโอเคครึ่งแรกเจกินอะไร
ครึ่งแรกแทบจะไม่เน้นอะไรเลย
ฮะ
มีแต่ คือบางทีก็มี อ่า เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ อ่า แค่โปรตีนนะครับ ผสมน้ำ
พวก mix drink
ใช่ ที่มีโปรตีนที่มีเนี่ย
ที่มีโปรตีนกับมี carb ถูกปะ
ครับ มีโปรตีนมี
carb น้ำใช่ไหมสารน้ำ
carb ใช่ อืม เพราะว่าในกระเป๋าจะมีอยู่สอง สองอันอยู่แล้ว อันหนึ่งเป็นน้ำเปล่า อันหนึ่งก็จะเป็นพวกโปรตีน carb
มิกดิ้ง
ที่เป็น concentrate หน่อยปะหมายถึงว่าผสมเข้มข้นแล้วก็กินจิบสลับปะ
mix drink ใช่ ใช่ จิบสลับกัน
ชุดเดียวตลอดห้าสิบชุดเดียวพอ
ชุดเดียว ครับ
โอเคเอาอีอีฟบ้างเอาสายเราสายกิน
ของอีฟเหรอ
อีฟกินอะไร
อีฟกินได้ทุกอย่างเลย
ในในใน
ถ้าในถ้าในงาน The North Face อะค่ะเขาจะมีแตงโมช่ำๆมีกล้วยมีอะไรแต่ว่าเอ่ออย่างอีฟอะข้อดีของงาน
อ๋อแตงโม
North Face ก็คือเขามีจุดเอ่อ backdrop ให้หลายจุดเราอาจจะ
อ๋อหลายจุดเลยเหรอ
backdrop มีหลายจุดเออร้อยโลอะมีสามจุด ก็คือมันทำให้เราไม่ต้องแบกของไปเยอะด้วย
อ่า
มันทำให้เราไม่ต้องแบกของไปแบบบางทีอะบางสนามถ้าไม่มี backdrop ให้เลยนั่นหมายถึงว่าร้อยโลเราต้องเอาทุกอย่างใส่ในกระเป๋าแต่อันนี้
อืม
ด้วยความที่เขาซอยให้เราพอเขาซอยให้เราอะเราก็อย่างบางจุดอีฟก็จะทำแซนด์วิช
อืมอ๋อ
ทิ้งไว้เพราะว่าอย่างบางทีอย่างที่เจบอกอะบางทีมันทานเจลเข้าไปเยอะๆมันก็มันก็เริ่มแบบแบบมันเยอะเกินไปอะพี่หนุ่มมันมันจะ
อืม
เอียนเอียนนิดนึงเลี่ยนเลี่ยนหน่อยเราก็อาจจะต้องตัดด้วยแซนด์วิชแฮม
อ่า
อะไรที่มันเป็นเนื้อเนื้อนิดนึงพอร่างกายพอท้องเรามันไม่โหวงเกินไปอีฟว่ามันมัน
อืม
มันวิ่งได้ได้อันนี้กว่า
ความยากของสนามนี้น่าจะโอเคอากาศด้วยแหละใช่ไหมกับการเป็น speed trail ถูกไหม
ค่ะ
มัน cut off น้อยแปลว่าเราจะต้องวิ่งแทบจะตลอดเวลาเราจะทำยังไงให้เราสามารถวิ่งได้ตลอดเวลาในการซ้อมซ้อมแบบไหนเราถึงจะได้วิ่งได้ตลอดเวลา
คือปกติเนี่ย อย่างผมเนี่ยเวลาวิ่งจะวางแผนไว้แล้วว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ครึ่งแรกน่ะจะใช้แรงหรือว่าเป็น speed ของตัวเองเนี่ยไม่เกิน แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือจะวิ่งแบบโซน comfort ของตัวเอง อย่างปกติถ้าวิ่งเร็วสุด สาม กว่า สมมุติ สามสี่ศูนย์ แบบเนี้ย ผมจะวิ่งประมาณ สี่สองศูนย์ประมาณนี้คือเลี้ยงไว้เรื่อยๆ
อืม
ครับ ให้ ให้รู้สึกว่ามัน มัน มันยังไปได้ตลอดครับ เหมือนว่าสตาร์ทมา สี่สองศูนย์ ถ้าสมมติว่าผมสตาร์ท สี่สองศูนย์ แล้วกิโลสุดท้ายผมวิ่ง สี่สองศูนย์ แบบเนี้ย เวลาจะดีกว่าผมวิ่ง สามสี่ศูนย์ ช่วงครึ่งแรก แล้วหลังๆมาผมไป หกเจ็ด แบบเนี้ย
ให้ steady
ตั้งแต่แรกๆครับผม steady ให้รู้สึกสบายสุดเลย
steady อืม
ให้ประเมินสนามว่าโอเคนะ ถ้าเราวิ่งความเร็วขนาดเนี้ยมันได้แหละ เราเคยวิ่งได้กี่ชั่วโมง หรือว่ากี่กิโล
ถามนี่ขึ้นเนิน jog ขึ้นเนินลงเนินเร่งไหมหรือว่าขึ้นแบบคุมให้เท่ากัน
คือ ขึ้นเนินน่ะไม่จำเป็นต้อง jog ตลอดเลย มันอยู่ที่ว่าความชันชันเท่าไร ถ้ามันชันเกินเราก็เดินได้แต่ลงเนินน่ะพยายามอย่าวิ่งเร็วเกิน
อืม อืมอืมอืม อืม
คือ ก็อยู่ในโซนของเราที่วิ่งสบาย สบายสุดอะ สองสาม พอ ไม่ต้องไปสี่ห้าใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่อัดแต่บางทีแบบเอ้ยเอาเอา margin นะ
คือไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่า อ้าว ขึ้น ขึ้นเขาช้าไปแล้ว สอง นาทีแทนที่จะวิ่ง
อืม
pace ห้า วิ่ง pace เจ็ด
อืม
แบบเนี้ย ลงมาจะเอา pace สาม แบบเนี้ย
อืม
ก็คือนี่คือไม่ ไม่ไม่ได้
ไม่ไม่ work
ไม่ work ครับ
เพราะ
มันจะเกิด เพราะว่ามันจะใช้ทั้งกล้ามเนื้อ แล้วใช้แรงตอนเราลงเขา
มันจะเกิน limit
มันจะใช้แรงมากมัน มันกระแทกครับ
มันกระแทก
กระแทกเยอะกว่าปกติ
โอเค
โอกาสเจ็บหรือว่าโอกาสที่จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ มัน มัน มันตันอะเยอะครับ
อืม
อ่าให้ทั้งคู่ฝากคำแนะนำ
คือ
สำหรับสนามนี้เออ
ผมก่อนเนาะ North Face เป็นสนามที่ไม่ยาก
แต่ก็ไม่ง่าย
แล้วก็ไม่ง่ายเกินไป อันนี้คือเหมาะเหมาะสำหรับใครงาน
<laughs> โอเค
North Face ผมว่าเหมาะกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสาย trail
อืม
สายถนน คือถนนเนี่ยสามารถวิ่ง คนที่วิ่งถนนได้วิ่ง North Face ได้ครับ
อืม
แค่เปลี่ยนจากถนนไปเป็น Off Road
อืม
บางส่วน เพราะว่า
อื
North Face ก็ยังมีส่วนสนามที่เป็นถนนก็มี
ม
แค่เราอาจจะเพิ่มความสนุกขึ้นมาเป็น Off Road ซึ่งการวิ่งเราต้องใช้สมาธิ
อืม
หรือว่าใช้เทคนิคหรือว่า skill เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง
อืมอืม
แต่โอเคแหละ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ประสบการณ์ใหม่ของคนที่วิ่งถนน
จะติดใจ
แล้ว ใช่ผมว่ามัน มัน มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะ challenge หรือว่าจะสนุกกับมันนะครับ
โอเค
ผมว่า สำหรับผมนะ
อ่า กิฟครับ
มันเป็น trail แรกของอีฟที่อีฟวิ่ง trail แรกอีฟรู้จักการวิ่ง trail เพราะสนาม The North Face
อืม
ไม่จำเป็นว่าวิ่ง trail แรกต้องไปสนามยากเลย
อืม
เราลองมารู้จักกับสนามระดับนี้ก่อนว่าอ๋อการวิ่ง trail มันคือการเปลี่ยนจากพื้นถนนลาดยางพื้นคอนกรีตมาเป็นออฟโรดมาเป็นเอ่อขึ้นเขามาเป็น
Trail
อืม
อะไรอย่างเงี้ยและลองถามตัวเองว่าเราชอบไหม
อืม
เราโอเคกับการวิ่งแบบนี้ไหม
อืม
ซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เสน่ห์ของมันก็คือการเอาชนะใจตัวเอง
อืม
ซึ่งอีฟคิดว่าสนามเนี้ยที่สุดแล้วเรื่องการเอาชนะใจตัวเอง ถ้าลงหนึ่งร้อยกิโลยากมากที่คุณจะแบบสู้สู้บอกกับตัวเองว่าออกไปรอบสองนะ
ออกไปรอบสอง
มันยากจริงๆ มันยากแบบ
<laughs>
เฮ้ยฉันมันกลับมาตรงจุดเริ่มต้นแล้วอะแล้วมันไม่อยากเดินออกไปแล้วอะแต่เราจำเป็นต้องไปเพื่อทำครึ่งหลังนั้นอะให้สำเร็จ
อืม ให้ดีที่สุด
ใช่ก็ใครที่ลงหนึ่งร้อยกิโลไว้ก็คุณจะได้รู้อารมณ์นั้นในหัวใจว่าเออมันเป็นยังไง แต่จะบอกว่าทำไปเถอะ
อืม
ถ้าวินาทีที่กลับเข้ามารอบที่สองอะมันจะเป็นอะไรที่คุยได้ยันลูกบวช
<laughs> อย่ารู้ว่า
คุยได้ยันแบบจบร้อยไหนมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เทียบไม่ได้กับคำว่าจบร้อย North Face อะเพราะว่ามันคือการแบบทุกคนก็จะแบบ
อ่า
โหแกทนร้อนได้ยังไงแกแบบสู้กับเวลาแค่สิบแปดชั่วโมงครึ่งได้ยังไง
สุด อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วใครที่สมัครไว้อะเหลือเวลาประมาณร้อยวันลอง
อืม
challenge ตัวเองดู
<laughs> ร้อยวัน
ประมาณร้อยวันใช่
เป็นตัวเลขที่ดีมาก
challenge ตัวเองดูว่าไอ้ร้อยวันเนี้ยเราจะทำหนึ่งร้อยกิโล North Face สำเร็จไหมพี่หนุ่มสนใจไหมคะ
เอ๊ะ ปิดปิดปิดรับสมัครยัง
ยังยังยัง
อ๋อ
อ๋อยังไม่ยังไม่ปิดเหรอ
ไปค่ะ
ยัง ยัง
ปิด
พี่หนุ่ม
สมัครได้อยู่ไหม?
เมื่อไหร่อ่ะ ฟังแล้วแบบฮึกเหิมอ่ะ
เขาเพิ่มเขาเพิ่มให้นะคะเขาเพิ่ม
อ๋อโอเคโอ
อ๋อสิบเอ็ด
สล็อต
พฤศ
เคมี
ให้
จิกา
มียี่ยี่ห้าไหมมียี่ห้าไหมโอเค
นึกว่าอยากออกรอบสอง
สิบ ไม่ไม่สิบห้ายี่ห้าห้าสิบร้อย
ห้าสิบหนึ่งร้อยครับ
แล้วก็หนึ่งร้อยค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารอบแรกแล้ว
อืม
รู้สึกว่าร้อนและไม่อยากออกไป
อืม
นี่คือฝากไว้ เพราะ เพราะผมเห็นหลายคนมาก
พี่คนหนึ่งอ่ะ
คือ ออกมาสมมติว่ามาถึงประมาณช่วงร้อนๆมาก บ่ายโมงบ่ายสองแล้วมันร้อนนะครับ แล้วไม่ยอมออกไป
ให้มาเร็วขึ้นใช่ไหม
แล้วพัก ไม่ใช่ เขาพักอยู่สักแป๊บหนึ่งเอ้าสามโมงกว่า
อ๋อ
สี่โมงแดดเริ่มลง
เออ
มันไม่ร้อนแล้วครับ
แล้วมันจะทันเหรอ
มันไม่ร้อนแล้ว
ที่จริงถ้าเดินออกไปคือไหนๆจะสู้แล้วไปโตเตะก่อนไปเรื่อยๆก่อน
ไปโตเต๋ก่อนออกไปโตเต๋ก่อน อืม
อ๋อเหรอ
แล้วค่อยวิ่ง อ่า บ่ายสามกว่า สี่กว่า ห้ากว่าอะไรมัน
สี่ห้าโมงมันก็เริ่มร่มแล้วคือคนอะพี่หนุ่มคนจะคิดว่าพอออกไปแล้วมันจะร้อนอย่างนั้นอีกไปจนจบไม่ใช่
ใช่ มันเริ่มร่มแล้ว มันจะร้อนแบบนี้ตลอด เอ่อ ที่
มัน
อ๋อ
เห็นมา
ก็จะร้อนอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงแหละ
ครับ
พอพระอาทิตย์มันเริ่มตกดินอะมันก็เย็นแล้ว
ครับ ก็วิ่งได้อีกรอบหนึ่ง
เออ
มันเหมือนเป็นก๊อกสองครับ
อืม
อันนี้
เออ
แต่
คือฝากไว้สำหรับคนที่จะถอดใจสำหรับเจออากาศร้อนๆแล้วไม่อยากไป
อืม ออกไปร้อนอีกแค่แป๊บเดียวอีกไม่กี่ชั่วโมง
ครับ
โอเคเอาวะ
เอาว่าร้อยหนึ่ง
โอเคร้อยหนึ่งโอเค
ครับ
<chuckles>
ใครไปก็เจอพี่เจ
ค่ะ
กับพี่อีฟเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคยังมีเวลาอยู่เนาะปิดรับสมัครวันที่
สิบ
สิบเดือนสิบเอ็ดนะครับ
เดือนพฤศจิ
ครับผม
แล้วก็จะบอกว่าแค่เสื้อก็โคตรคุ้มอะใครมีเสื้อนะใครมีเสื้อเนี่ยยังใช้ทุกยืนทุกวันนี้เป็นเสื้อเอ่อที่วางขายหน้าร้านด้วย
กา อ๋อใช่ เป็นเกต
อ๋อ เป็นเกรดเดียวกับ
อ่า
แบบนี้เลย
เสื้อของ The North Face
อ่าเป็น
อ่ะเป็น
เลย โ
เสื้อแบ
เป็นแบบ
อเคเสื้อสมัครก็คือเสื้อ
บดีอะ
North Face
ใช่ค่ะเป็นเสื้อ
โอเค
โอเคสมัครแล้วก็นอนอยู่บ้านเอ้ยไม่ใช่
ของแบรนด์เลย เอาเสื้อเอาเสื้อ
เอาเสื้อ
โอเค
ค่ะ
ก็เจอกับทั้งเจและอีฟได้ในงานนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากคร
ครับผมครับครับ
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ